สร้างแอปสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราก็ทุกอย่างมาที่สำนักคอมหรือว่า
สวัสดีค่ะ
นักวิชาการคอมพิวเตอร์ต่อไปอนาคต
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่หนุ่ม
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทาง
วันนี้เรามา
นะครับนี่แชร์โอกาสแชร์นะ
ในงาน
ครับ
UBU -KM Fair นะ
ก็เลยคิดว่าน่า
ค่ะ
คะซึ่งเป็นงานที่จัดเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียน
จะเป็น เดี๋ยวท่าน
อือหือ
รู้สำหรับบุคลากรทั้งสายสังคม
ไม่ได้ปิด
ค่ะ
และสายวิชาการของม.
ในงานหน้าใช้แบบนี้นะครับ
อุบลนะคะ เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หัวข้อของพวกเรากันค่ะ
ทีนี้ถามนิดนึงรายงานที่ report ที่ออกมาตอนนี้มี report แสดงอะไรบ้าง
ตอนนี้รายงานที่ report นะผมตำแหน่งชื่อนะครับ ชื่อตำแหน่งของผู้เข้าร่วมโครงการ
เดี๋ยวนะคะขอปรับกล้องนิดนึง
แล้วก็ พิกัดที่เขาปลูกนะครับ รายละเอียดต่างๆรูปภาพองค์ประกอบ
บรรยากาศของวันนี้ก็จะมีการมา
นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาจากน้องที่เขาลงไป
สำนักวิทย์ของเราจะมา
ข้อมูลจริง
ทำการ
มานำเสนอผล
บันทึก
นำเสนอ
งานนะคะ
ภาพเริ่มลงพิกัดที่แท้จริง
นะคะ
มีทั้งหมด
นะครับ สามารถดูผ่านมือถือได้เลยนะครับคลิกก็ลิงก์ไปที่
สี่กลุ่ม สี่หัวข้อ
สี่
เหมือน
เรื่อง
หัวข้อนะคะที่จะ
ลักษณะ
มานำ
Google Map นะ
ใช่
เสนอในวันนี้นะคะ
ถ้าอาจารย์สแกนรูปสุดท้าย
ค่ะ
สำหรับ
ครับ
ของพี่ก็จะเป็นในหัวข้อเรื่องของ
อาจารย์สามารถ รูปนี้นะฮะ
แนวทางการ
สแกนรูปนี้นะครับ อาจารย์เห็น Google Studio ได้เลยครับ
พัฒนาการ
ค่ะ
มันไปที่นำทางมันจะลิงก์ไปที่
ประชาสัมพันธ์เพื่อสู่สังคมออนไลน์ของสำนักวิทยาบริการนะคะ
Google Map ก็ไปได้เลยครับตำแหน่งที่
ค่ะ
ชื่อค่อนข้างยาวจำยาก
ตรงนั้นเลย แล้วคือก็จะมีรายละเอียดด้วยว่าเป็นของใคร
ค่ะซึ่งวันนี้ สำนักวิทยาบริการเราก็มีตัวแทนมาต้อง3-4 หัวข้อเรื่องนะคะเดี๋ยวเราจะ
รูปมีอะไรบ้าง ก็ข้อมูลตามที่เขาลงพื้นที่จริง
ใช่ค่ะ
เราสามารถเพิ่มได้ทุกอย่างครับ
มาดูว่าบรรยากาศโดยรอบๆแล้วเป็นอย่างไร
แล้วแต่ที่เราจะออกแบบ
บรรยากาศของการนำเสนอ
กันบ้าง
นะฮะตัวนี้ก็ต่อยอดเหมือน
ผลงานเป็นยังไงบ้างตอนนี้เป็นของสำนักคอมค่ะกำลังขึ้น
น้องว่านะครับ
นำเสนอผลงานนะคะ
product นะครับ
ค่ะ
หรือหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ในรอบหมู่บ้านเราเนี่ยสามารถเอาได้เลยนะครับ เราจากคุกกับคุกอยากเอาเรื่องอะไรก็เอาลงที่เดียวนะครับ สามารถค้นหาได้ ทีนี้เราสามารถจุดได้ว่าจุดนี้ก็คือ สมมติว่า คลองอยู่ที่ทรายมูลใช่ไหมทรายมูลตรงไหนบางคนไม่รู้พอตัวนี้มาพัฒนาต่อยอดโอเค
ตอนนี้คณะกรรมการกำลังจะสัมภาษณ์สำหรับ
รู้เลยทรายมูลตรงนี้
พี่ที่อยู่ที่สำนักคอมพิวเตอร์นะคะ
มีใครบ้างที่ทำคลองที่ทรายมูล
คอมพิวเตอร์เครือข่าย
เราก็เป็นเว็บวัดจุดเฉพาะข้อคลองวัดจุดเฉพาะ
ซึ่ง ตอนนี้ภาพบรรยากาศกำลัง
แต่ละ product ก็ได้ ก็แล้วแต่เราจะออกแบบตัวนี้ได้
คึกครื้นกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมี
คำถามคือว่าที่พี่บอกว่าจะมาตอบโจทย์วิสัยทัศน์ของมหาลัยเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตคิดว่ายังไงยกระดับคุณภาพชีวิต
บุคลากรของสำนักวิทยาบริการของเรานะคะเข้ามาร่วม ซึ่งในนั้นก็หนึ่งในนั้นจะมีสำนักวิทยาบริการที่จะมามี
ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเอาเหมือนหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เนาะก็ให้เขารู้จักว่าโอเคในอุบลเนี่ยที่มอบนเราเนี่ย
ส่วนร่วมในการกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
ช่วยส่งเสริมชาวบ้านให้ทำนู่นทำนี่มีที่ไหนบ้างนะฮะแล้วเขาสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องและแม่นยำ
ซึ่งจะทางคณะกรรมการก็จะมีการจับเวลาด้วยนะคะว่า
นะครับทีนี้เราสามารถต่อยอดอีกว่าทำ ขายอะไรก็ได้นะครับขายทำเป็นแพ็กเกจ
ทั้งหมด ในแต่ละทีมจะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ
นะครับ product ได้ตรงนี้ นะครับ สำหรับผมก็คง มีแค่นี้ครับผมก็ เดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ รูปภาพค่ะจากสำนักคอมพิวเตอร์และเครือข่ายค่ะ ข้ามมาที่คณะบ้างนะคะในส่วนของคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ ก่อนที่จะนำเสนอท่านต่อไปนะคะ รบกวนทาง ท่านที่อยู่ทางออนไซต์นะคะก็รับ
ตอนนี้บรรยากาศของการ
อาหารว่างได้นะคะในส่วนของเบรก3ค่ะเรียนเชิญรับได้เลยนะคะ
สัมภาษณ์แล้วก็มีการเปลี่ยนของคณะทำงานนะคะที่เขาจะมาร่วมโชว์เองนะคะนี่แหละค่ะ
ค่ะและผู้ นำเสนอผลงานท่านต่อไปนะคะเรียนเชิญนางวรุณีชัยการค่ะจากคณะวิทยาศาสตร์ นำเสนอในหัวข้อการบริหารจัดการระบบสารสนเทศของงานบริหารทั่วไปขอเรียนเชิญค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมี การนำเสนอผลงานการพัฒนางานแนวปฏิบัติที่ดีนวัตกรรม บุคลากรสายสนับสนุนค่ะ ที่มาร่วม ประกวดเพื่อจะรับรางวัล UBU -KM FAIR
ค่ะเรียนท่านคณะกรรมการ
ซึ่งจะ ผลงานชิ้นนี้ที่ถ้าใครได้
แล้วก็สวัสดีบุคลากรคณะ ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีทุกท่านนะคะ
รับรางวัลนะคะจะเป็นรางวัล UBU Share and Learn
วัน นี้ดิฉันแล้วก็ดิฉันนางวรุณีชัยการเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ
Award 2022ค่ะ ซึ่ง มีความหลากหลายทั้งคณะแพทยศาสตร์
แล้วก็นายสุภชัยเครือพันธ์นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการ
คณะวิศวกรรมศาสตร์
สำนักงานเลขานุการคณะวิทยาศาสตร์
สำนักคอมพิวเตอร์และเครือข่าย คณะวิทยาศาสตร์
ทั้งสองคนเราได้
คณะรัฐศาสตร์
พัฒนาระบบ การบริหารจัดการระบบสารสนเทศเพื่อการบริหาร
คณะ ศิลปศาสตร์ และ คณะสำนักวิทยาบริการค่ะ
ระบบนี้สร้างขึ้นมาด้วยผู้บริหารคณะวิทยาศาสตร์ที่มีนโยบายในการส่งเสริมสนับสนุน ให้สำนักงานเลขานุการคณะวิทยาศาสตร์เป็นสำนักงานอัตโนมัติประกอบกับความก้าวล้ำนำสมัยในยุคโลกาภิวัตน์หรือว่ายุคดิจิทัลเพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรและเวลาอีกทั้งยังช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยนะคะ
ซึ่งแต่ละทีมจะมีการนำเสนอ 15 นาทีนะคะ หลังจากนำเสนอเสร็จแล้วคณะกรรมการก็จะมีการสัมภาษณ์ค่ะ
ดังนั้น งานบริหารทั่วไปสำนักงานเลขานุการเราจะมีหน้าที่ในส่วนของงานดูแลในส่วนของงานสารบรรณ งานยานพาหนะอาคารสถานที่การใช้วัสดุอุปกรณ์โครงการแล้วก็การพิมพ์นะคะ
ตอนนี้พี่เสียงไม่ค่อยพูดอะไรนะคะเพราะพี่ใจตุ้มๆต่อมๆอยู่
นะคะ
อยู่ในคิวรอนำเสนอผลงานอยู่
เราจึงได้คิดวิเคราะห์แล้วก็พัฒนาปรับปรุง
ซึ่ง วันนี้นะคะพี่โหน่งของเราเนี่ยจะ
การบริหารจัดการ ของระบบสารสนเทศของงานเพื่อให้มีประสิทธิภาพ
มือเริ่มเย็นแล้ว
แล้วก็ตอบโจทย์ในทุกขั้นตอนในการปฏิบัติงานนะคะ
มา เขาเรียกว่า
เราจะเน้นด้านการประหยัด
มารอเตรียมเพื่อจะ
ทรัพยากรเวลาแล้วก็อำนวยความ
ทำการ
นำเสนอผลงาน
สะดวก ลดความซับซ้อนของแต่ละ
นำเสนอผลงานใช่ไหมคะพี่โหน่ง
มือเย็นแล้วค่ะ
ขั้นตอนกระบวนงาน และผู้บริหารสามารถพิจารณาเอกสารได้อย่างสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลา
ตื่นเต้นบ้างไหมคะเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกที่ตั้งนะคะ
นิดๆค่ะ
การบริหารจัดการของระบบสารสนเทศของ
เบาๆ
นี่ใจหายใช่ไหมคะที่ก้มหาเนี่ยค่ะ
งานบริหารทั่วไปจะอยู่ภายใต้ ระบบสารสนเทศ หรือว่า eManage นะคะ ขั้นตอนในการพัฒนาระบบของ
ซึ่งช่วงเช้าก็จะเป็น
ทั้งสองคนเรานะคะ
ของคณะต่างๆนะคะที่เขานำเสนอไปแล้ว
เริ่มจาก เราได้ประชุมร่วมแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคก็แนวทางแก้ไข เพื่อนำมาพัฒนากระบวนงานแล้วก็ขั้นตอน
ซึ่งวันนี้ รายการ Library for You ของเรา
การปฏิบัติ
มูฟกองถ่ายมาเพื่อจะทำการถ่ายทอดสดภาพบรรยากาศของการ
ให้อยู่ภายใต้ของระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการ หรือ e-manage นะคะโดยเน้นการประหยัด
ร่วมกัน จัดกิจกรรม UBU -KM FAIR นะคะ
ทรัพยากรเวลาแล้วก็อำนวยความสะดวก
ซึ่งปี 2022
ลดความซ้ำซ้อนของกระบวนงานนะคะ
ก็มีความหลากหลายของเนื้อหาที่จะนำ
อันที่สองคือเสนอผู้บริหาร
ผลงานมา
ให้ทราบถึงว่า
แนะนำกันค่ะ
เราจะพัฒนาขั้นตอนกระบวนงานนี้จากรูปแบบเอกสารให้เป็นรูปแบบการบริหารจัดการสารสนเทศนะคะ
พี่โหน่งมีการเตรียมตัวมาเป็นยังไงบ้างคะ
เริ่มจากเราได้พัฒนาโดยใช้โปรแกรม Visual Studio
เตรียมตัวมาอย่างดีค่ะคลิปเพิ่งเสร็จเมื่อตอนสายๆนี่เอง
แปล
<laughs> นะคะ
ASP
ว่าสดๆร้อนๆเลยนะคะเนี่ย
เพิ่งทำคลิปเสร็จลวกมือเลยค่ะ
C# ในการพัฒนานะคะ แล้วก็
แต่ว่า
อืม
ใช้
ก็พร้อมสู้นะ
ค่ะ
Microsoft
คะ
SQL คือเป็นฐานข้อมูลนะคะ
ค่ะ กับผลงานวิชาการปีนี้ก็
เมื่อผู้บริหารเห็นชอบนะคะ เราก็
ส่งมาเป็นปีที่3แล้วกับเวทีนี้นะคะ
ได้พัฒนาแล้วก็ได้เชิญ
อืมแปลว่า
ก็
ทุกท่านในส่วนของคณะ
นี่เป็นครั้งที่สาม
เราจะ
ที่เรา
วิทยาศาสตร์เพื่อเข้าร่วมอบรม
คือไม่ได้เน้น
ค่ะ
ในการ
เข้ารอบแต่เน้นเข้าร่วมค่ะ
ใช้ ระบบดังกล่าวนะคะ
อ๋อ
คือวัตถุประสงค์ที่ต้องการมา
ค่ะ
ระหว่างการทดลองใช้ระบบ
ประชาสัมพันธ์
อือ
นะคะ
สิ่ง
หือ
ก็จะมี
ต่างๆที่ห้องสมุดเรามี
ค่ะ
ผู้ใช้ที่ให้ข้อเสนอแนะเข้ามาแล้วก็มีการพัฒนา
เพื่อให้ประชาคมชาวม.อุบลได้รับรู้นะคะว่าเรามีอะไร
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ปรับปรุงไปตามคำแนะนำ
บ้าง
การบริการของเราเหรอคะพี่โหน่ง
เช่นการแจ้งเตือนใน
ใช่ค่ะเป็นเน้นเกี่ยวกับการบริการการประชาสัมพันธ์ของเรา
ระบบไลน์หรือว่าการรวมคนถึงนะคะ
ค่ะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ระบบสารสนเทศของงานบริหารทั่วไปที่
ซึ่งวันนี้พี่โหน่งจะเป็นคนนำเสนอคนสุดท้ายของ
เราได้พัฒนาปรับปรุงขึ้นมา
Finale ค่ะ
จากเอกสารมาเป็นระบบนะคะมีทั้งหมด2ส่วนนะคะ
เมเล่ <laughs>
เดินรอบ finale
อันแรกก็คือ
ในรอบนี้
1 การใช้ห้องประชุมห้องเรียนและการวิจัย
ก็คอยติดตามชมดูนะคะว่า
ก็พัฒนามาเป็นระบบจองห้องนะคะ
จะมีความ
2 การใช้รถยนต์ของทางราชการ
เร้าใจตื่นเต้นกันขนาดไหนนะคะ
พัฒนามาเป็นระบบจองรถยนต์
อย่าคาดหวังอะไรมากค่ะหนู
3 การขอให้ยืมพัสดุนะคะเพื่อใช้ในโครงการต่างๆ
<laughs>
พัฒนามาเป็นระบบการยืมพัสดุนะคะ แล้วก็อันที่
เอาแค่ อย่าให้โป๊ะก็พอค่ะ
4 การรับพัสดุไปรษณีย์ภัณฑ์จากบริษัทไปรษณีย์ภัณฑ์จำกัด
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปแอบถ่ายด้านหลังของทีมงาน
ซึ่งไปตามนโยบายของมหาวิทยาลัยนะคะ
ที่เขา
พัฒนามาเป็น
จะนำมานำเสนอผลงานกันนะคะ
ระบบไปรษณีย์ค่ะ การพัฒนาปรับปรุงนะคะ ทุกขั้นตอนของเราในส่วนของ ทั้งสี่ระบบเนี่ยเราจะมีการแจ้งเตือนไปยังระบบไลน์ในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้อง
อันนี้บรรยากาศข้างหลังนะคะ
จะมี3 ส่วนนะคะก็คือผู้รับผิดชอบแล้วก็ผู้ดูแลระบบ
ที่จะมีการ เข้าร่วมนำเสนอผลงาน
อันที่2ผู้ใช้ระบบแล้วก็ที่3ผู้บริหารนะคะ
ขอบคุณ
ระบบแรกก็
ผู้ที่เข้ามาชมนะคะเป็นไงคะ
คือทุกระบบเนี่ย
เสียงโอเคไหมคะช่วยบอกด้วยนะคะ
ทุกขั้นตอนจะมีลักษณะที่คล้ายกันนะคะแล้วก็จะมีแตกต่างกันบ้างในบางส่วนนะคะ เช่น ระบบแรกคือการใช้ห้องนะคะเราก็จะเปิดไฟล์เข้าไปใน www.emanage.sl นี่คือประเด็นที่เลย นี่คือหน้าตา
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับ
ก็จะมีเมนูด้านซ้ายมือ
น้องในตัวแทนสำนักวิทยาบริการนะคะแนะนำตัวด้วยค่ะ
เราก็จะเข้าไปเลือกในส่วนของ
สวัสดีค่ะ
การจองห้องนะคะ
คณิธาจุมลีค่ะ วันนี้นะคะก็
ในนี้จะมีเมนูให้เราดูในส่วนของ
ยังไม่ถึงคิวของสำนักวิทย์นะคะ สำนักวิทย์นะคะเรามีผล
ในแต่ละเดือนแต่ละวันว่า
งานที่มานำเสนอด้วยกัน 4 ผลงานนะคะ
มีการจองห้องไหม
ของสำนักวิทย์ก็จะประมาณ
มีที่ว่างสำหรับคนที่จะใช้ในแต่ละกิจกรรมไหมนะคะ
บ่าย 3 โมงนะคะตอนนี้ถึง
เมื่อคลิกเลือกมาเวลาสถานที่เสร็จแล้วเราบันทึกนะคะ
คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
ในทีมงานมีใครบ้างเอ่ยที่น้องเอ๋
ระบบก็จะแจ้งเตือนไปยังระบบเราให้รับผิด
ในทีม
นำเสนอค่ะ
ชอบ เราก็จะ
งานนะคะก็จะมี
พิจารณา
ดิฉันเองพี่อนวัฒน์กาทองนะคะ
แล้วก็ อนุมัติในการใช้ห้องแล้วก็
ในเรื่องของการพัฒนาระบบควบคุมการใช้พลังงานไฟฟ้า
เตรียมความเรียบร้อย ใน ห้องต่างๆที่
นะคะสู่การเป็นองค์กร
ทางบุคลากรขอใช้
ค่ะ
สีเขียวนะคะ
มานะคะ
แล้วก็จะมีน้องถัดไปก็คือ
อันนี้คือหน้าตาของ
น้องพิรตินะคะ
ที่แจ้งอนุมัติมาทางไลน์นะคะเราก็จะเข้าไปอนุมัติในระบบ
ในเรื่องของเสียงของลูกค้าสู่การพัฒนา
ส่วนการจองรถก็จะเหมือนกันนะคะเราก็เข้าในส่วนของอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะคะ
การบริการของห้องสมุดรูปแบบใหม่นะคะ Edutainment Zone นะคะถัดไปก็จะเป็น
แล้วก็
พี่ชันชัยนะคะ
มีเมนูฝั่งด้านซ้ายเหมือนกัน
ตัวแทนของเทคโนนะคะ
แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนของรถก็คือ
ในหัวข้อการพัฒนาทักษะวิชาชีพยุคใหม่ด้วย
เราก็จะให้ใส่ในส่วนของ
กราฟิก 3 มิติแอปพลิเคชัน
ชื่อพนักงานขับรถ เข้าไปนะคะเนื่องจากว่า
Nomad for iPad นะคะ ก็สุดท้ายจะปิดงานนะคะพี่พนมจรูญแสงนะคะ
ทางบริษัทเราไม่ มีตำแหน่งพนักงานขับรถนะคะแต่เรา
ในเรื่องของการพัฒนาช่องทางการประชาสัมพันธ์นะคะ
มีคำสั่งให้บุคลากรนะคะ
ด้วยสื่อสังคมออนไลน์สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ
ปฏิบัติงานในส่วน
ในการนี้นะคะ
พอผู้ขอใช้แจ้งเข้ามาในระบบ
ในช่วงท้ายนะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็จะมีการ
ระบบก็จะแจ้งเตือนมาที่
ประกาศรางวัลชุมชนนักปฏิบัติหรือ COP นะคะ
ผู้รับผิดชอบนะคะ ผู้รับผิดชอบก็จะพิจารณาแล้วก็
ซึ่งในงานนี้สำนักวิทย์เราเองนะคะก็ได้
ส่งเข้าไปที่หัวหน้างานนะคะหัวหน้างาน
ค่ะ
เข้ารอบนะคะเดี๋ยวจะรอดูตอนท้ายนะคะแล้วก็จะมีประกาศรางวัล
ก็ ส่งเข้า พิจารณานะคะแล้วก็ส่งกลับมา
ทบทวนการปฏิบัติงานหรือ
ก็ เราก็จะพิจารณาว่า
AAR ค่ะ ในตอนท้ายๆของงานวันนี้ค่ะ
ภปรนะคะ หรือว่ารถสามารถใช้งานได้
สอนเอด้วยว่างานนี้เขามีการประกวดอะไรบ้าง
ในที่ขอมาหรือไม่นะคะ
แล้ววันนี้มัน
แล้วก็เข้าไปที่
มีงาน มีการประกวดลักษณะยังไงบ้างคะในการเข้ามาร่วมประกวด KM ในครั้งนี้อะค่ะ
ผู้บริหารก็คือในส่วนของดูแลงานบริหารทั่วไปก็จะเป็น
โดยหลักๆแล้วอะ
ผู้รับผิดชอบฝ่ายบริหารก็
โดยหลักๆนะคะในกิจกรรมของมหาวิทยาลัยนะคะเขาจะจัดทุกปีนะคะจะเรียกเป็น
มีการที่ก็คือ รองศาสตราจารย์ดรเทิดศักดิ์
UBU KM Fair นะคะจะมีให้เปิดโอกาสให้กับ
ในส่วนนี้ที่เห็นก็จะมี สีเขียวสีแดงก็คือในส่วนของสี
บุคลากรทั้งสายวิชาการกับสายสนับสนุนนะคะในการนำเสนอผลงานนะคะ
เขียวก็คือ ได้รับอนุมัตินะคะส่วนสีแดงเนี่ยก็จะเป็น
ทั้งผล
รถว่างแล้วก็
งานพัฒนางาน
ภปรว่างอะไรประมาณนี้
แนวปฏิบัติที่ดีค่ะแล้วก็ R2R นะคะจะเป็นผลงานของแยกเป็นสายวิชาการ
เสร็จแล้วระบบก็จะแจ้งเตือนกลับไปที่ผู้ขอว่า
แยกเป็นสายวิชาการแล้วก็สายสนับสนุนนะคะแล้วก็จะมีอีกหนึ่ง
ท่านได้รับอนุมัติแล้วหรือยัง
กิจกรรมก็คือกิจกรรมชุมชนนักปฏิบัติอันนี้ก็จะ
ส่วนระบบที่สองคือระบบการยืมพัสดุ ระบบการยืมพัสดุก็จะเข้าเหมือนกันนะคะมีเมนูด้านซ้าย
มีชุมชนในเว็บไซต์ของ มหาวิทยาลัยนะคะเรียกเว็บ KM
แต่อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงที่พอเราคลิกไปในระบบ
ค่ะ อันนี้ก็จะ มีการ
แล้วก็สร้างใบเสร็จตรงนี้
ตั้งกลุ่มชุมชนให้นำเสน
ก็จะมีแจ้งว่า
อโพสต์
วัสดุอุปกรณ์
เผยแพร่บทความนะคะแนวปฏิบัติในการทำงานของบุคลากรนะคะ
ไหนๆบ้างนะคะที่สามารถ ยืมไปใช้ในกิจกรรมต่างๆได้
แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ AAR หรือทบทวนการปฏิบัติงานหลังการ
ระบบก็จะแจ้งเตือนไปยังผู้ดูแลแล้วก็ผู้อนุมัติ
ทบทวนหลังการปฏิบัติงาน ค่ะ
ค่ะ
ทบทวนหลังการปฏิบัติงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมระดับ
ไปรษณีย์เราก็จะใช้เครื่อง
คณะสำนักนะ
ที่อ่าน QR code นะคะแล้วก็ระบบแจ้งเตือนไปยังสำหรับเราที่ไม่ทราบว่า
คะให้แต่ละหน่วยงานนะคะ ทบทวนการปฏิบัติงานโครงการกิจกรรมที่ผ่านมาในปีงบประมาณ
คอมพิวเตอร์
ค่ะ
สำหรับเราสองคนก็
2565 ค่ะ
จบการศึกษาเพียงเท่านี้
แล้วประเภทของรางวัลที่เราจะได้รับถ้าสมมติเราเป็นหนึ่งในสามรางวัล
เรียนเชิญท่านคณะกรรมการ
สอบถามก่อนเนาะนะครับเป็นระบบที่น่าสนใจนะครับก็คือเข้าใจว่าถ้าเอา
นี้มีรางวัลอะไรบ้างไหมคะ
e-manage มาประยุกต์ต่อเนาะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต่อยอดจาก e-manage ที่เข้าใจว่า
ซึ่งน้องเอ๋จะเป็นคนที่ทราบข้อมูลของการมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
เบื้องต้นมาไมโครใช่ไหมฮะแล้วก็เอาไปสร้างต่อยอด สิ่งที่เราต่อยอดมีอะไรบ้างจาก e-manage
เดี๋ยวขอเวลาให้ น้องเอ๋เช็คข้อมูลสักครู่นะคะ
อธิบายให้ฟังชัดๆนิด
ตัวที่พัฒนาต่อยอดก็มีเยอะอยู่ครับ
ค่ะ รางวัลกิจกรรมที่นำเสนอผลงานนะคะที่เขากำลังบรรยายอยู่นะคะ
อาทิเช่นฐานข้อมูลคุรุภัณฑ์และการใช้ซ่อม
จะแบ่งเป็น4รางวัลด้วยกันนะคะรางวัลชนะเลิศก็คือจะจำนวนเงิน 10,000 บาทนะคะพร้อมโล่รางวัลนะคะ
การจองซูมใช้งานซูมการ จองโต๊ะจองอะไรครับก็
อันนี้ผู้ได้รับรางวัลต้องมีคะแนนรวมไม่น้อยกว่า
แต่ก่อนก็มีเรื่องของการลงเวลาด้วยครับ
80% นะคะ
ที่เอาไว้พัฒนาต่อ
และทีนี้ ค่ะรางวัล
คือเข้าใจว่ามันเป็นฟอร์มของเขาใช่ไหมแต่ว่า field อะไรต่างๆก็เติม
รองชนะเลิศอันดับ 1 จำนวน 1 รางวัลนะคะ
ค่ะ
เข้าไปที่ใช้
เงินรางวัล 8,000 บาทพร้อมโล่รางวัลและใบประกาศนะคะ
คือเขายกโค้ดให้เราเลยนะครับก็เลยเอามาต่อได้
รางวัลที่ 2เงินรางวัล 5,000 บาท
ค่ะ
ก็คือไม่ต้องเป็นซอสเนาะก็พัฒนาไม่เติม
พร้อมโล่นะคะและใบประกาศนะคะแล้วก็รางวัลที่ 4
อืม
เป็นซอสแต่ว่าได้
รางวัลผลงานยอดเยี่ยมหรือ
ค่ะ
ได้โค้ดมาครับ
Popular Vote ก็คือให้
ก็ได้ตัวฟอร์มมาเลยแล้วก็สามารถแก้ได้เลยครับตัวฟอร์มก็ได้เลย
บุคลากรทุกคนในมหาลัยนะคะทั้ง onsite ออนไลน์นะคะ
อือฮึ
ร่วมกันโหวตให้กับ
คือเข้าใจว่าเพิ่มฟีเจอร์ก็คือให้มี
ผลงานที่นำเสนอค่ะ
LINE Noti ต่างๆอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับจะส่ง LINE Notify ทุกขั้นตอนที่มีการอนุมัติครับ
อืม ซึ่งเป็นกิจกรรมทางด้านวิชาการที่
ให้บริหารแต่ละ คนที่จะ
บุคลากร
เป็นหลักครับ
คณาจารย์ ให้ความร่วมมือในการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
ของภาควิชา ก่อนจะต้องส่งไปให้หัวหน้าภาคก่อนเพื่อให้หัวหน้าภาคดูก่อน แล้วก็ถ้าหัวหน้าภาคอนุมัติ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องเอ
ก็จะส่งให้ทุกคนต่อ
เดี๋ยวเราไป
ทุก step
เดี๋ยวเราจะต้องได้ไปคุยกับ
ก่อนที่จะ send notification ไปเลือกยังไงว่าจะ send ไปให้ใครได้มีการคลิกไว้ก่อนหรือว่ามีฟังก์ชันให้เลือก
อีกกลุ่มหนึ่ง
เซตเป็นกลุ่มไว้ครับ
พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยกับพี่เล็ก
นะคะ
ตัวนี้เป็น
ใช่ค่ะ
ภาคเคมีของภาคฟิสิกส์ครับ
เดี๋ยวพี่หนงเป็นคนไปสัมภาษณ์นะคะ
ผู้บริหาร
ค่ะ
ให้รองบริหารอย่างเงี้ยครับคือทำเป็นเซตกลุ่มไว้แล้วเราก็ไปเปลี่ยนคนในกลุ่มเอา ครับ
คือเลือกก่อนจะส่งก็คือเลือกได้ หรือมัน automatic
Automatic ครับคือในมันจะติ๊กตาม
ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่ตุ้ยแล้วนะคะ
ลำดับครับ หมายว่าคนนี้มาจากภาควิชาเคมี
มา
ถึงเวลาจะยื่นลา
สัมภาษณ์พี่เล็ก
ก็
อยู่กับพี่เล็กพี่เล็กนะคะ
ปุ๊บ
คนนี้พี่เล็กพี่เล็กชาญชัยนะคะ
ก็รู้เลยว่า
ครับ
คนนี้มาจากภาคเคมีก็ส่งเข้าไปที่
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งในผู้
หัวหน้า
ร่วมนำเสนอผลงานกับเรานะคะ
ครับ
แปลว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือหมายความผู้บริหารส
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงคะพี่เล็กวันนี้ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อบรรยากาศตอนนี้ก็ผู้นำเสนอก็จะเป็นของคณะวิทย์นะครับ ก็นำเสนอผลงานพัฒนานะครับของสายสนับสนุนอยู่ครับ ส่วนคิวของสำนักวิทย์ก็จะน่าจะเริ่มประมาณบ่ายสามนะครับ ก็จะเริ่ม
วันนี้พี่เล็กนำเสนอเรื่องอะไรคะ
พี่เล็กนำเสนอผลงาน เรื่องของการพัฒนาทักษะวิชาชีพยุคใหม่ด้วยกราฟิก3มิติ 3D ครับ
โอเคค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราติดตามฟังผลงานของพี่เล็กกันนะคะ
ครับผมครับ
สู้ๆค่ะ
รอชมครับครับ
ค่ะ แล้วก็คนต่อไปนะคะ ก็จะเป็น น้องใหม่ไฟแรงของเรานะคะ น้องเบสนะคะ สวัสดีค่ะน้องเบส
สวัสดีครับ
วันนี้ เป็นยังไงบ้างการนำเสนอผลงาน
อ๋อ
พร้อมไหม
ตอนนี้กำลังรอนำเสนอผลงานอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ของน้องเบสนี้เป็นผลงานเรื่องอะไรคะ
ของผมเป็นผลงานที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ การรับฟังเสียงลูกค้าสู่การพัฒนา บริการห้องสมุดรูปแบบใหม่ Edutainment Zone ครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องของ Entertainment Zone นะคะ ผู้ใช้บริการหลายคนก็คุ้นเคยอยู่เพราะเป็นขาประจำของเรานะคะ
นะฮะ
ค่ะสู้ๆค่ะน้องเบส
ครับสู้ๆครับ
เป็นกำลังใจให้น้องเบสด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ถัดไป นะคะวันนี้เป็นพี่ตุ้ยตัวจริงละ เมื่อกี้บอกพี่เล็กเป็นพี่ตุ้ย
อ่าขยะ มาสัมผัสกันอยู่
สวัสดีค่ะพี่ตุ้ย
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ ดีครับ ก็จะได้มามีโอกาสได้นำเสนอ งาน KM ของมหาลัยครับ
ค่ะ ก็เป็นการนำผลงานมาแลกเปลี่ยนกันเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้พี่ตุ้ยนำเสนอเรื่องอะไรคะ
ก็จะเป็นผลงานร่วมกับคุณคณิษฐานะครับ ก็จะเป็นระบบควบคุมการใช้พลังงานของสำนักวิทยาบริการนะครับ ก็จะตอบสนองในส่วนของการเป็น Green Library นะครับ
ค่ะก็ยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการเป็น
ครับ
Green Library และ Green Office กันอยู่
ใช่ครับ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะพี่ตุ้ย
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ๆ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ ที่ พี่ตุ้ยบอกเมื่อกี้ว่าเป็นผลงานร่วมนะคะ เป็นผลงานร่วม นำเสนอ กับน้องเอ๋นะคะ น้องเอ๋บอกน้องเอ๋พูดไปแล้ว สู้ๆค่ะ ชาวสำนักวิทย์นะคะ ค่ะ ก็นี่เป็นบรรยากาศโดยรวม พบกับพันธมิตรเราอีกคนหนึ่งไหม พันธมิตร ทางวิชาการนะคะ กับ ทางสำนักคอมนะคะ
พูดเกี่ยวกับงาน
code ในปัจจุบัน ซึ่งตัว QR code ปัจจุบันนี้ก็เพิ่ง
สวัสดีค่ะน้องหน่อยเป็นยังไงเอ่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใน Facebook เราเป็นคู่มั่นกันนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
ใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเป็นทั้งผู้นำเสนอนะคะ
ครับ ในการทำ QR code
แล้วก็เป็นผู้ เข้าร่วมเพื่อรับฟังผลงานดีๆจาก
ของทางงานไปรษณีย์นะครับที่ทางเราได้ใช้
สมาชิก UBU ของเรานะคะ จากรายชื่อเนี่ย
ใช่
เลขของ QR code จะแบ่งเป็น2แบบนะครับคือเป็น QR payment
ก็มี ผลงานที่น่าสนใจเยอะมากค่ะ ทั้งที่เป็นแบบ
ที่เป็น bill payment
เอาไปประยุกต์ใช้ในงานของตัวเองได้แล้วก็
หรือแบบ payment แบบของ
เป็นผลงานที่น่าจะไปต่อยอดในระดับมหาวิทยาลัยได้ค่ะ
โค้ด
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะคือเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เราเป็น
แล้วก็ การ แบบที่ 2จะเป็น QR payment
ค่ะ
ทั้งผู้ที่มา
ที่เป็น
นำเสนอและเป็นผู้ที่รับฟังการนำเสนอด้วยนะ
PromptPay
ค่ะค่ะ
คะตรงนี้นะคะ
ซึ่ง PromptPay ก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคาร
เป็นยังไงคะวันนี้นำเสนอเรื่องอะไรคะน้องหน่อย
วันนี้นำเสนอในเรื่องของการทำ R2R ค่ะ
สิ่งที่นำมาใช้คือเราใช้แค่บัญชีเดียวของไทยพาณิชย์
ก็คือเรื่องของการศึกษาประสิทธิภาพของการดำเนินงาน
แต่เรารับเงินจากได้ทุกธนาคาร
ซึ่ง
แล้วก็
ได้รับมอบหมายในเรื่องของการพัฒนาทักษะ
เป็น QR code payment นี้ ของ PromptPay จะมีสองแบบ
ให้กับบุคลากรและก็นักศึกษาของมหาวิทยาลัยค่ะ
แบบที่เป็น 89
ก็เลย
89นี่จะเหมือนแม่มณี
จากที่ทำงานก็เลยได้มีการ
คือสแกนแล้วเราสามารถโอนจำนวนเงินได้
วิเคราะห์ดูซิว่าประสิทธิภาพของการดำเนินงานเป็นยังไงบ้าง
กับ ที่เป็น
ก็จะออกมาเป็นผลงานในรูปแบบของ
QR tax 30 ตัว tax 30นี้จะเป็นแบบ
R2R ค่ะ
Dealer ID แล้วเป็นการ fix
นี่แหละค่ะคือผลงานจากงานประจำของเรานะคะเ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทั้ง
ป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะน้องหน่อย
reference 1 reference
ค่ะ ขอบคุณค่
เป็นกำลังใจให้
2 ก็
ะ
นะคะสู้ๆ
จำนวนเงิน
ขอบคุณค่
ค่
คือ
ะ
ะ
ให้
อันนี้ก็ทั้งหมดนะคะของการนำเสนอผลงานนะคะ
ผู้ชำระสามารถแก้ไขได้ QR payment
เขาเรียกอะไรนะกองทัพวิชาการของสำนักวิทยาบริการนะคะก็มี
ช่วย ความปลอดภัยในการ จ่ายเงิน
บุคคลเหล่านี้นะคะที่มาร่วมในการนำเสนอผลงานวิชาการกับงาน UBU-KM Fair นะคะ
แล้วก็ไม่ต้องมีเงินทอน แล้วก็รับจากธนาคารได้
เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละคนจะปล่อยหมัดเด็ด
การใช้ QR จะมี2 รูปแบบนะครับเป็นแบบ static
ในการนำเสนอผลงานของตัวเองยังไงบ้างนะคะ
แล้วก็แบบ dynamic แบบ static นั่นก็คือในตัวของแม่มณีคือ
เดี๋ยวมาติดตามชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สร้างไว้แล้วก็ให้ customer มาสแกนจ่าย กับแบบ dynamic
พี่วาว
แบบ dynamic ที่เปลี่ยนแปลง
รับช่วงต่อ
reference 1กับ reference 2ได้ตลอด
พี่กำลังตื่นเต้น
แล้วก็จำนวนเงินได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ตัวนี้
ได้ค่ะ
ก็
ก็หลังจากที่
มารูปแบบจริงก็คืออยู่
<laughs>
พี่กำลังตื่นเต้น <laughs> กับรอบ finale ของพี่
ได้ค่ะ
ใน
ตอนนี้เราก็จะไปดูบรรยากาศตรงด้าน
tax 30ที่เป็น QR payment
หน้านะคะ
ดู
ก็
ว่าคณะ
บรรยากาศโดยรอบนะ
สามารถ
กรรมการ
คะว่าในงานเป็นยังไงบ้างนะคะ
จะมีอยู่ 3รูปแบบในการสร้างครับคือการสร้างแบบ
ใช่ค่ะ
C2B คือ
อาจารย์แล้วก็ บุคลากรก็ทยอยเริ่มเข้ามากัน
customer to business ก็เป็นที่ให้ร้านค้าสร้างเอง
เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับจาก QRCS ตัวนี้จะเป็น ให้สำหรับ
ซึ่ง ภาพบรรยากาศโดยรวมก็จะคึกคื้นประมาณนี้นะคะ
กลุ่มที่เป็นบัตรเครดิต
ก็จะมี
พี่หมอ
คือปรับบัตรเครดิตสแกนจ่ายได้
การนำเสนอผลงานและมี กรรมการนะคะรอให้คำแนะนำหรือความ
ใช่
แล้วก็
คิดเห็นเพิ่มเติม
ค่ะ
ตัวที่3 จะเป็น
ในการนำไปต่อยอด นะคะซึ่ง
Buy Now Pay QR คือ
แต่ละผลงานก็จะมีการนำไปต่อยอดนำไป
ค่ะ
customer เป็นคนสร้างแล้วให้
ใช้งาน
business เป็นคนสแกน
ในงานต่างๆต่อไปนะคะตรงนี้ซึ่งก็ปีหน้าจะมีเรื่องใหม่ๆ
ค่ะ
ครับ
ที่เกิดจากการต่อยอดของปี
flow การ
ค่ะ
นี้ออกมานำเสนอด้วย
ทำงานของ ตัว tax
ซึ่ง
เช่นกัน
30ก็
มาครั้ง
นะคะ
คือ
นี้
ต้องรอติดตามเพราะเห็นว่า
ขั้นตอนแรกจะเป็นการส่ง
ค่ะ
ทางงานวิจัยจะจัดงาน
ข้อมูลไปที่ธนาคารก่อน
อือฮึ
นี้ทุกปีนะคะ
เพื่อขอรับ
ค่ะ
authorize โค้ดเพื่อที่จะนำมาสร้างตัว QR ทีหนึ่ง
ซึ่งสำนักวิทย์เราก็มีตัวเต็งหลายท่านเลยนะคะเพื่อจะมา
เมื่อ
ร่วมชิงรางวัลในครั้งนี้
ส่งไปแล้วเขาส่ง
ซึ่งทุกคนมีความ
จริงๆแล้ว
authorize กลับมาเราก็ต้องส่ง authorize
มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตามากเลย
เราจะไม่พูดถึงเรื่องรางวัลแต่เราจะ
นี้กลับไปเพื่อสร้าง QR code ทีหนึ่ง
ใช
พูดถึงเรื่อง
่
แล้ว
การที่เราได้มามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันมากกว่านะคะ
สร้าง QR code แล้วจะส่งเป็น
ค่ะ
เราได้รับเอางานของเขาไม่ใช่ลอกนะเอาของเขาไปพัฒนาต่อยอด
ตัวเลข 256 หลักมาให้เรา แล้วเรานำตัวนั้น
อือฮึ
ต่อแล้วก็เอางานของเรามาเล่าให้เขาฟังนะคะโดย
ไปสร้างเป็น QR แล้วเมื่อ
อืม
ถือเป็นเวทีอีกเวทีหนึ่งที่เราจะสามารถ
user
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์งานของ
สแกนจ่าย
อือฮึ
เราได้เช่นกันนะคะตรงนี้
ใช่
ธนาคารจะส่ง
นะคะ
ค่ะ
confirm มาที่ระบบเราทีหนึ่งคือเราไม่ต้องไปตรวจเช็ค
ผลงานไอ้รางวัลเนี่ยถือเป็นผลพลอยได้
ทีหนึ่งเลย แต่เป็น real time ในการ
ค่ะ
ละกันนะคะ
อัปเดตข้อมูล
ใช่ค่ะ
ครับกระบวนการก็จะมีสี่ขั้นตอนนะครับ แล้วขอ access token
ภาพ
แล้วก็ create แล้วก็สร้างรูปภาพ
เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะคะ
แล้วก็สร้าง endpoint เพื่อรับข้อมูลจากธนาคารครับ
ภาพวันนี้จะดูเบลอๆ
ตัวนี้จะเป็นตัวอย่าง
เป็นที่เอฟเฟกต์หรือเปล่า
โค้ด JSON
ค่ะ
วันนี้ที่ฟังมาก็มีผลงานที่น่าสนใจเยอะ
ไฟล์ในการขอ โทเค็น
ค่ะ
แยะเลยค่ะน้องวาวเป็นอะไรที่เราสามารถนำไปต่อยอดกับงานประจำของเราได้นะคะไป
ค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
พัฒนาต่อ
เมื่อเราขอไปแล้วธนาคาร
ใช่ค่ะ
นะคะ
จะส่ง JSON ไฟล์ตัวนี้มาให้เราให้
แล้วก็ไม่แน่
ค่ะ
งานที่เราต่อยอดอาจจะไป
จะส่ง access token มาให้
ปรากฏอยู่
ค่ะ
ครับ
ในเวทีระดับชาติอย่างภูริเน็ตวิชาการต่อไปด้วย
เพื่อที่เราจะเอามาใส่ ตอนเราจะยิง
อืม
QR code
ก็ได้นะคะตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องรอติดตามค่ะ
ในการเตรียม QR code
ใช่ค่ะ
จากเวทีเล็กๆ
เราก็มี
ค่ะ
UBU-KM Fair อาจจะไปถึงวิชาการภูริเน็ต่
ใช
นะคะภูริเน็ตวิชาการเนี่ยพูดสลับกันอีก
authorize ตัว access token
แล้ว
ถูกค่ะ
แล้วก็
ก็บอกว่าตื่นเต้น
API อีกทีหนึ่งครับโดยที่เราจะส่ง
เนาะ
<laughs>
แล้ว
ตัว Biller ID ใน
เดี๋ยว
เดี๋ยวติดตามชมนะคะว่า
BKID ตัวนี้จะเป็น Biller ID ที่เราขอกับธนาคารธนาคารเป็นคนสร้างให้นะครับ
เมื่อไหร่จะไปถึงคิวของสำนักวิทย์เราบ้างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่จำนวนเงินใส่ reference 1
คิวสุดท้ายค่ะ finale
น่า
reference
ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ปีนี้นะคะ
คนแรกของเราก็คือใครคะพี่โหน่ง
ตัว reference 3 นี้ จะมี
คนแรก
คนแรก
เฉพาะ
นี้รู้สึกจะเป็นพี่
ของเรา
ตัว
ตุ้ยอนวัฒน์นะคะ
จะเป็น QR code
น่าจะเป็นพี่ตุ้ยนะคะ
เป็นคนแรกในลำดับนะคะ
นะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถกำหนดเองได้ถ้าเรามีหลายแอปพลิเคชันแต่เราใช้อยู่ชิ้นเดียว
แล้วก็จะเป็น
เราก็มาสร้างไอตัว reference 3นี้เพื่อแยก
พี่เคนกับน้องเบสนะคะ
อ๋
การชำระได้
ทำผลงานร่วมกันนะคะ
อ ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นพี่เล็ก
พี่เล็ก
นะคะแล้วก็ finale ที่พี่โหน่ง
ค่ะ
ครับตัวนี้เป็นโค้ดที่ธนาคารส่ง
ได้
ตัว
เดินรอบ finale นะคะ
ให้เรามาสร้าง QR code ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เก็บเอาข้อมูล 256 ในบรรทัดนี้
คนสวยต้องรั้งท้ายไว้ค่ะ
ไม่ใช่เหลือเลือกก็บอก
เพื่อเอาไปสร้าง QR code เป็นจริง
<laughs>
เอาละค่ะวันนี้เราก็
ก็จะได้ QR code ออกมา
ค่ะ
น่าจะพอหอมปากหอมคอแค่นี้เนาะ
ตามนี้ครับ แล้วก็เอา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แอปพลิเคชันไหน
ก็
ให้โอกาสพี่ได้ตื่นเต้นต่อไป
สแกนก็จะขึ้นแบบนี้เลยทั้งเล็บ1เล็บ 2แล้วก็จำนวนเงิน
<laughs> ต้องขอบคุณคนที่มาชมเราในวันนี้กับ
ครับ
ค่ะ
Library for You นะคะ
ใน episode เกี่ยวกับ UBU-KM Fair นะคะ
ตัวนี้จะเป็น transaction ที่สุดท้ายที่ธนาคารจะส่งให้เรา
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยว
เมื่อมีการชำระเงิน
เราเข้ามา on air อีกทีนึงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่
เข้ามาปุ๊บธนาคารจะส่งข้อมูลมาให้เราเลย
ค่
ตาม
ะ
ะ
นี้เลยครับ